สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่การอ่านไพ่โดยช่อง thanida tarot กันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันเช่นเคย มารับพลังงานกันผ่านภายใต้แรนดอมนะคะ หัวข้อที่มีชื่อว่าการจบในครั้งนั้นของเขาเนี่ยมันทำให้เขาแบบหนีหนีความจริงจากความรู้สึกที่มีต่อคุณไม่ได้ แสดงว่า เขาอาจจะมองว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ ไม่ได้คิดอะไรกับคุณ แต่พอเขาตัดสินใจจบกลับกลายเป็นว่าเขารู้สึกกับคุณเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาฟังดูเผื่อมันเป็นเรื่องราวของเราเนาะก็ลองพิจารณาฟังดูนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Channel อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งมาเจอช่อง Channel อาจารย์นะคะ ก็กลับมาฟังกับอาจารย์ได้ทุกวันเวลาบ่ายโมงตรงอาจารย์จะมีคลิปสดใหม่ที่นี่ในทุกๆวันนะคะอย่าลืมกลับมากดติดตามแล้วก็กลับมาฟังแล้วก็กลับมาอยู่ในช่องนี้นานๆนะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันเนาะอ่ะท่านใดสนใจในเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลแล้วก็การดูดวงนะคะ ให้แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับอาจารย์ได้นะคะ ที่คลิปที่ใต้คลิปจะมีรายละเอียด ไอ ดี อยู่นะคะ แล้วก็ฝากแจ้งบอกบุญกันนิดนึงนะคะ อาจารย์จะทำบุญนะคะ ถวายงานนางรำเลื่อนเป็นวันที่เจ็ดนะคะ เพราะว่าวันที่หกเนี่ย ศาลพระพิฆเนศอาเขตเชียงใหม่ปิดนะคะ วันที่เจ็ดนะคะเดือนตุลาอาจารย์จะเป็นเจ้าภาพในการถวายงานนางรำให้กับองค์พ่อพิฆเนศนะคะ แล้วก็องค์เทพที่อยู่ตรงนั้นด้วย ท่านใดสนใจร่วมบุญก็แอดไลน์สอบถามได้นะสำหรับท่านใดสนใจในเรื่องของการบูชาแผ่นทองของอาจารย์นะคะ แผ่นทองของอาจารย์เป็นแผ่นทองหนุนดวงคู่นะคะ ซึ่งจะมีองค์พ่อพิฆเนศนะคะ องค์พระแม่รัศมีเลขอักขระมงคลแล้วก็ลายผ้ายันต์ของพระองค์ท่านครบจบในแผ่นเดียวนะ ราคาบูชาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท สนใจทักแชทมาได้เลยแล้วอาจารย์บอกเลยว่าปังมากปังจริงๆสำหรับผู้ที่บูชาไปนะคะ สามารถพกไว้ที่กระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็ไว้ที่หลังเคสโทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือไว้บนหิ้งพระก็ได้ แล้วก็นึกถึงพระองค์ท่าน อย่าลืมทำบุญนะคะ แล้วก็ถวายงานให้กับพระองค์ท่านด้วยนะ แล้วเราจะเห็นอะไรที่แบบตามมาเป็นมูลค่ามหาศาล เหมือนคุณเหมียวนะคะ เพื่อนร่วมทางเราเนี่ยนะคะ ท่านมาบูชาไปสองเซต ปรากฏว่าตอนนี้แต่งงานใช้ชีวิตกับ เศรษฐีที่นอร์เวย์เรียบร้อยละอันนี้มันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องที่วันนี้อาจารย์ก็คงจะพูดไม่หมด อาจารย์มองว่าถ้าเรามีความศรัทธาเราได้นะคะ ส่งทั่วโลกนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ สนใจทักแชทมานะ และสิ่งนี้คือจี้พระพิฆเนศ อาจารย์บอกเลยว่าจี้พระพิฆเนศเนี่ยสวยงามมาก สวยจริงๆนะคะ ราคาบูชาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ยังไม่รวมส่งแล้วก็ส่งทั่วโลกนะ ถ้าใดสนใจนะคะ แอดไลน์มาสอบถามได้ เงินงานความรักโชคลาภนะคะ หรือจะบูชาเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่ละ และนี่คือจี้พระแม่ลักษมีนะ พระแม่ลักษมีท่านจะเด่นในเรื่องของความรักแล้วก็การเงิน ท่านใดที่รู้สึกว่าโอ้โหช่วงนี้การเงินก็ติดติดขัดขัด รักกับใครก็ไม่เคยสมหวัง คุยกับคนนี้ก็แป๊กเขาก็ไม่เลือกเขาก็เท หรือแม้กระทั่งอยากจะสมหวังกับคนคนนี้ บูชาพระแม่ลักษมีไป เห็นหลายคู่แล้วนะ เห็นหลายคนแล้วที่สมหวัง เพราะฉะนั้นอยากสมหวังบ้างก็ลองบูชาจี้พระแม่ลักษมีไปนะคะ สามารถห้อยคอได้นะ สามเก้าเก้า ยังไม่รวมส่งแล้วก็ส่งทั่วโลกนะคะ และสุดท้ายนะคะสำหรับแผ่นทองแผ่นนี้เป็นแผ่นทองการประมูลนะ แผ่นทองแผ่นนี้เป็นแผ่นทองการประมูลร่วมการกุศลเพียงเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะร่วมประมูลกับอาจารย์ได้สำหรับแผ่นทองพระแม่กาลีเนี่ยท่านจะเด่นในเรื่องของการทำลายล้างอุปสรรคปัญหาชีวิตนะคะ แล้วก็ท่านจะเป็นผู้ทวงคืนความยุติธรรมในความรัก โดยเฉพาะท่านใดที่เสียของรักไปอยากได้คนรักเก่ากลับมาสามีภรรยาคนคุยหรือแฟนเก่ากลับมา ให้มาร่วมประมูลแผ่นทองพระแม่กาลีกับอาจารย์นะ แผ่นทองพระแม่กาลีนะคะ จะเป็นแผ่นทองที่ค่อนข้าง มี เขาเรียกมีอิทธิฤทธิ์เนาะ ถ้าเรานะคะมีความศรัทธาในตัวพระแม่ และเราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็ มีความศรัทธาในตัวพระองค์ท่าน ทุกพระองค์แหละค่ะ อาจารย์มั่นใจว่าได้ เพราะว่าหลายคนที่ร่วมประมูลไป โดยเฉพาะท่านผู้ชาย ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของความรัก บางคนได้ภรรยาเก่ากลับมาก็มี แต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับผู้ที่ที่ได้ของรักกลับมาหรือสมหวังในสิ่งที่ขอนะ แล้วก็อย่าลืมทำบุญด้วยนะ อ่ะ โอเค มาดูกันนะคะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ทำไมเขาถึง <coughs> โทษทีค่ะ การจบในครั้งนี้ของเขาเนี่ย มันก็ทำให้เขารู้แหละว่า แบบนี้ความรู้สึกตัวเองไม่ได้เนาะ ในความเป็นจริงแล้วก็แสดงว่าเขาน่าจะรักคุณแหละนะคะ อ่ะ อาจารย์ขออนุญาตเช็คพลังงานหน่อยนะ ขอดูพลังงานระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะคะ แล้วก็คำใบ้เล็กๆน้อยๆนะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า พลังงานแรนดอมในวันนี้ตรงกับท่านหรือไม่เนาะ การ์ดใบแรกนะคะ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับหมายเลขสิบหกนะ ราศีกุม สิบหก คุณเอาไปไป เขาเรียกว่า เอาไปเทียบเคียงระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่มันเกี่ยวระหว่างคุณกับเขานะ ราศีกุมนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หมายเลขยี่สิบสาม ชาวธาตุลมเมษ ชาวธาตุลมก็คือเมถุนตุลกุม ยี่สิบหกนะคะ ราศีกรกฎหมายเลขสี่ พลังงานหมายเลขสิบห้านะคะ เกี่ยวเนื่องกับหมายเลขสิบห้านะ พลังงานลัคนาราศีนี้น่าจะเป็นพลังงานของลัคนาราศีเมถุนกับกันนะคะ เมถุนกับกันนะ อืม ทีนี้มาดูคำใบ้ เด่นที่รักออนไลน์ เดทออนไลน์นะคะ เว็บไซต์หาคู่ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ส่วนมาก เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลกันซะส่วนมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีการเดินทางเจอกันแบบไม่ได้บ่อยครั้งอะค่ะ เจอกันแล้วก็ก็ต้องมีอันจงต้องจากกัน เพราะว่าในชีวิตจริงคือมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะบางคน เพราะฉะนั้นดูจากหน้าไพ่แล้ว มันมีเรื่องเกี่ยวกับ สิบแปด บวกเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความร้อนแรงในความรักความสัมพันธ์นี้เกี่ยวกับเรื่องของ สิบแปด บวกด้วยนะ แต่ถ้าชัดเจนเด่นชัดก็คือเนี่ยเห็นไหมคู่กันเลย รักออนไลน์รักทางไกลชาวต่างชาติ อาจจะเป็นคนไทยไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศก็ได้ หรือเป็นชาวต่างชาติมาทำงานที่ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นเป็นความแตกต่างกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บางคนนะคะรอคอยการขอวีซ่าบางคนมีการ plan ที่จะไปเที่ยวท่องอ่ะเที่ยวท่องอาจารย์พูดกลับไปกลับมาแล้ว เอออาจารย์ก็ย้อนกลับไปที่คลิปที่อาจารย์ลงมาไหนนะแล้วมันมีคำผิดน่ะ คือเวลาอาจารย์พิมพ์อะไรก็ตามอาจารย์จะใช้คำพูดในการกด speak แล้วพูดไปบางทีมันก็มีหลงมีลืมก็ขออภัยด้วยนะคะดีนะขอบคุณมากๆเลยมี เอฟ ซี ทักมาอาจารย์คำพูดผิดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยขอโทษนะอ่ะโอเค เข้าเรื่องเข้าเรื่องนะคะ อ่า อาจารย์บอกมีมีคนหุ่นดีนะคะมีคนหุ่นดีมีคนขาสวยมีคนผิวสวยผิวพรรณสวยมากไม่ว่าจะเป็นผิวดำแดงก็ผิวเนียนอะนะคะแล้วก็มีคนทำงานผ่านโซเชียลนะคะมีคนใช้คำพูดในการสร้างงานในการหาเงินบางคนก็อาจจะทำ TikTok YouTube เป็นครีเอเตอร์อะไรก็ว่าไปเนาะ แล้วก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนานะคะ แล้วก็มีคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังแต่ว่า ปากกับใจตรงกันนะถ้าคิดที่จะตั้งตั้งใจทำอะไรอาจารย์ก็มองว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจพอสมควรนะคะเนี่ยราศีกรกฎแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่พูดแรงๆนะคะพูดเอาแต่ใจตัวเองพูดตรงอะนะคะแต่จริงจังนะ อืม ถ้าคุณรอคอยการขอวีซ่าอาจารย์มั่นใจว่าผ่านนะคุณจะมีการเดินทางไปเที่ยวหรือบางคนมีการ plan เดินทางไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศอ่ะเนี่ยมีเป็นเป็นไปได้นะ แล้วก็ มีคนเจ้าชู้มีคนมีเสน่ห์มีคนรักอิสระนะคะมีคนรักอิสระแล้วไพ่ใบแรกคือลัคนาราศีกุมบางคนอาจจะมีชื่อเสียงอาจจะเป็น ดาวยูทูบเบอร์นะคะหรือว่าอาจจะเป็นดาราเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นนางแบบก็ได้นะคะมีชื่อเสียงคนติดตามเยอะนะ ไพ่ใบแรกเลยบ่งบอกว่าเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่ชอบชอบงานบนโซเชียลนะคะอ่ะประมาณนี้เท่าที่อาจารย์จะพลังงานได้นะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าการจบของเขาครั้งนี้มันทำให้เขาแบบ ทำให้เขารู้ว่าเขาหนีความรู้สึกตัวเองไม่ได้แสดงว่าที่เขาจบไปเขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาไหมแต่ว่าอาจารย์ก็เชื่อว่าคุณน่าจะ น่าจะรู้นะคะว่าเรื่องราวนี้มัน อ๋อโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอาจารย์ขอ ขออนุญาตนะคะขอเปิดไพ่พระพิฆเนศในตอนท้ายให้หน่อยว่าพระพิฆเนศนะคะท่านมีอะไรแนะนำสำหรับความสัมพันธ์นี้สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้เนาะอาจารย์ขอเป็นตัวแทนให้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันตอนท้ายเนาะอย่าลืมนะอย่าลืมนะบอกตัวเองนี่แหละ <laughs> บอกตัวอาจารย์เองนี่แหละอ่ะโอเค สองเหรียญ การวนกลับมาของใครบางคนที่จบกันไปแล้วบางคนมีการวนกลับมาแล้วนะ บางคนคนนี้มีการวนกลับมาแล้วอาจารย์มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ มีความ มีความลื่นไหลในคำพูดนะคะเป็นคนที่ สามารถที่จะใช้การหลอกล่อในการพูดเพื่อโน้มน้าวให้คนให้คนสนใจหรือทำอะไรก็ได้ที่เรียกร้องความสนใจฝั่งตรงข้ามอ่ะแสดงว่าคนคนนี้กำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่ ถ้าคุณยังยังเห็นกันได้อยู่เห็นกันในโซเชียลเห็นกันในที่ทำงานเห็นกันในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขากำลังพยายามแสดงออกให้คุณได้เห็นว่าเฮ้ย นะมีมีนิดนึงมีทำให้คุณแบบหันหลังกลับมามองนิดนึงอ่ะคือสร้างความสนใจแล้วก็สร้างจุดเด่นให้คุณได้หันมาทักมาถาม บางคนก็อาจจะวนเวียนอยู่ในโซเชียลนี่แหละก็ส่องคุณทั้งวันแต่ก็อาจจะเป็นการส่องที่แบบไม่ให้คุณรู้นะหรือแม้กระทั่งการแอบมองคุณคุณทำงานในห้องเดียวกันก็แอบมองขยับแว่นตาพอคุณหันมาปุ๊บก็ทำเป็นเหมือนไม่สนไม่แคร์ทำเป็นทำงานต่อเนี่ยมีมีนะเพราะฉะนั้นสองเหรียญความสับสนความวุ่นวายใจมันเกิดขึ้นกับพลังงานของเขาอยู่นะคะตัวของคนคนนี้เขาเป็นคนที่ สร้างสถานการณ์สับขาหลอกคุณได้เพื่อเอาตัวรอดตัวเองได้เก่งมากนะแต่แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์ในการพูดด้วยนะคะเขาใช้คำพูดในการสับขาหลอกคุณได้ไหมอดีตที่ผ่านมาหรือบางคนความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ มามาไปไปหายหายกลับกลับวนกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ชัดเจนสักทีเนื่องจากว่าพลังงานนี้มันมีสองเหรียญก็แสดงว่ามันไม่ได้มีคุณกับเขาแค่สองคนนะในความสัมพันธ์มันอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้คือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบวุ่นวายอะนะเนี่ย สองเหรียญนะ อืม ขอโทษนะคะ ความดื้อนะคนคนนี้ดื้อเงียบอยู่นะเนี่ยคนคนนี้ดื้อเงียบเป็นคนดื้อๆเงียบเงียบดื้อเงียบดื้อเงียบนะเห็นไหมอาจารย์มั่นใจนะคะว่าไพ่สองเหรียญกับไพ่ Temperance ใบนี้เนี่ยลัคนาราศีธนูความสัมพันธ์นี้เนี่ยบางคนนะคะคนคนนี้พยายามเข้ามาหาคุณแล้ว พยายามเข้ามาในในในความสัมพันธ์แต่อาจจะเป็นความ อาจจะเป็นการเข้ามาแบบ ยังไม่ได้จู่โจมการเข้ามาโดยที่ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้ทักยังไม่ได้แบบสนทนากันนะแต่มันเป็นการเข้ามาการเข้ามาของเขาครั้งนี้มันจะเป็นการเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ คือจริงๆอ่ะถามว่า ถ้าเขาเป็นฝ่ายเลือกคุณไปก่อนถ้าเขาเป็นฝ่ายจบกับคุณไปก่อนเนี่ย มันมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเพราะว่าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงในที่นี้เนี่ยพอไพ่ Temperance มาขยายไพ่สองเหรียญคือการเปลี่ยนแปลงจากคนที่ไม่เคยคิดเรื่องของคุณเลยในอดีต ในอดีตที่ผ่านมานะตอนที่จบกับคุณใหม่ๆอาจารย์มั่นใจว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องคุณหรอกเพราะว่าใจเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่คุณหรือ เขาคิดว่าเรื่องของคุณมันจบแล้วแต่พอนานวันเข้าพอเวลามันเนิ่นนานไปกลับกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมเรื่องของคุณมันเริ่มเข้ามาอยู่ในหัวเขาอีกรอบหนึ่งทำไมเขาต้องมาคิดวกไปเวียนมาเกี่ยวกับเรื่องของคุณมันเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าคนคนนี้อยากจะเข้ามานะคะอยากจะเข้ามาเติมความรักหรืออยากจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกระดับหนึ่งหรือไปอีกเลเวลหนึ่ง Temperance คนคนนี้มีความพยายามเข้าหาคุณมากบางคนเข้ามาแล้วแต่คุณอาจจะมีการ ปิดกั้นหรือบางคนอาจจะมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่อาจจะเพิ่งมีปัญหากันมาเมื่อ สองสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ได้มีประเด็นนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์มั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบนะยังไม่จบเพราะด้วยความที่เขาเองเขาก็ คือจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยตัวเขาเองเขาก็มีความพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กับคุณนะแต่มันอาจจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ด้วยรูปแบบลักษณะของความไม่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่ คือประคับประคองก็จริงค่ะอาจารย์แต่เขาไม่เคยให้ความชัดเจนเราเลยเหมือนกับเขาแบบ พยายามที่จะดึงที่จะรั้งคุณไว้อยู่ในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเขามีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์แต่เขาก็ไม่อยากทิ้งคุณไปนะเพราะฉะนั้นเห็นไพ่ใบนี้ก็ก็ก็รู้แหละค่ะว่าความสัมพันธ์นี้เขาเองเขาก็พยายามเติมเต็มพยายามทำดีที่สุดในความสัมพันธ์นะคะ เขาค่อนข้างคิดมากเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณนะเห็นไหม เขาตัดใจจากคุณไม่ได้อาจารย์บอกเลยว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แล้วเขาขาดคุณไม่ได้แน่นอน ถ้าขาดคุณเหมือนขาดใจอ่ะบอกเลยว่าถ้าขาดคุณเหมือนขาดใจ เขายอมรับนะคะว่าเขาผูกความเจ็บปวดความรู้สึกเจ็บปวดตรงนี้ไว้กับเขามากเห็นไหมการที่เขาจบในครั้งนี้มันทำให้ให้เขารู้สึกเลยว่าความรู้สึกเขามันเป็นมันเป็นอะไรกับคุณเก้าดาบ ถ้าคนเรามันไม่ได้รู้สึกรัก ไม่ได้รู้สึกคิดถึงไม่ได้รู้สึกแบบ ไม่สนไม่แคร์เนี่ยจะมีความเจ็บปวดตรงนี้มาก็ไม่มีแสดงว่าตอนที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะชินกับการที่เห็นคุณอยู่ทุกวัน คุณก็ทักทายคุณก็คุยคุณก็นี่ก็นู่นกับเขาทุกวันและทุกครั้งที่มีปัญหากัน เขาก็จะคุ้นชินกับการที่คุณต้องเป็นฝ่ายมาง้อเขากับการที่คุณมาเป็นคนทักเขาก่อนทั้งๆที่คุณไม่ได้ผิดคุณก็ให้อภัยแถมคุณยังไปง้อเขาอีกอ่ะเขาคุ้นชินกับตรงนั้นไหมก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นไพ่ของเก้าดาบมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าวันนี้ที่เขาใช้คำพูดในการตัดจบที่เขาบอกเลิกที่เขาบอกลาคุณที่เขาบอกว่าคุณไม่ได้เป็น partner ของเขาหรอกเขารู้สึกกับคุณแค่เพื่อนอะไรต่างๆนานาที่เขาใช้คำพูดเนี่ย คำพูดนั้นแหละมันกำลังไปมัดเขา คำพูดนั้นมันกำลังไปเหมือนกับเป็นการถ่วงความรู้สึกเขาไว้ทั้งๆที่เขาอาจจะลืมมันไปแล้วแต่พอวันนึงเขามาคิดถึงเรื่องของคุณปุ๊บเขาก็มาคิดถึงคำพูดที่เขาพูดกับคุณ ยิ่งเขาคิดถึงเรื่องคุณเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งผูกเขาแน่นผูกความเจ็บปวดผูกความรู้สึกแบบเหมือนกับยิ่งแบบพยายามดึงตัวเองออกมาจากจากความทุกข์นี้หรือดึงตัวเองออกมาจากบางสิ่งบางอย่างมันก็ยิ่งรัดเข้าไปใหญ่อะ เนี่ยความเจ็บปวดมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าทำไมอะทำไมเขาเขาเขาถึงเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ทำไมความรู้สึกเจ็บปวดนี้มันยิ่งรัดเข้าไปมันแน่นมากกว่าเดิมอะนั่นแหละมันทำให้เขารู้แล้วว่าการที่เขาแบบตัดจบคุณในครั้งนั้นเนี่ยเขาก็รู้เลยว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงคือเขาขาดคุณไม่ได้นะคะขาดคุณไม่ได้ปล่อยคุณไปไม่ได้หรอกตอนเนี้ยเจ็บปวดมากเห็นไหม Devil มาขยายเลย นะเห็นไหม ชัดเจนเนาะไพ่ Devil อ่าไพ่ Devil มาขยาย ไพ่ของความสัมพันธ์ที่ แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ย อาจารย์พูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะสองเหรียญไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวแน่นอน คนคนนี้อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรืออาจจะมีใครสักคนที่เข้ามาชีวิตของเขาณขณะที่คุยกับคุณอยู่ และเขาก็มีเรื่องราวปกปิด ความเจ้าชู้ ความกระล่อน การที่คนคนนี้อาจารย์บอกเลยว่าสองเหรียญนี่เหมือนคนกระล่อนอยู่นะ มีความกระล่อนในตัว แล้วก็ Temperance ราศีธนูก็ชัดเจนเลยว่าเขายังคงเป็นคนที่รักอิสระ เขาไม่ต้องการผูกมัดใดๆจริงๆคือเก้าดาบใบนี้มันเหมือนกับเขาเคยมีความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบว่ามีการผูกมัดกันหรือบางคนคนคนนี้อาจจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นแล้วนะมีเจ้าของแล้วแต่งงานแล้วผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว มันทำให้รู้สึกว่าการแต่งงานเนี่ยมันก็เป็นอีกวิถีหนึ่งที่มันแบบเป็นการผูกมัดนะซึ่งพอวันหนึ่งเขาตัดสินใจมาคบกับคุณมาพูดกับคุณมาคุยกับคุณเนี่ยเขาก็ยังไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันผูกมัดหรือมีความเจ็บปวดอยู่ตรงนั้นไหมแต่ไพ่ใบนี้มันมาขยายด้วยไพ่ของเก้าดาบแล้วก็ไพ่พลังงาน Energy Devil เนี่ยอาจารย์มั่นใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาตัดคุณออกจากชีวิตไม่ได้เพราะว่าเขาหลงคุณมาก เขาหลงคุณมากเขาคลั่งไคล้คุณมากเพราะว่าไพ่ Devil มันก็ถือว่าเป็นไพ่ความรักเหมือนกันสำหรับการอ่านไพ่อาจารย์แต่มันจะเป็นความรักที่ลุ่มหลง เป็นความรักที่รู้นะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปได้ยากแต่มันหลงไปแล้วมันรักไปแล้วมันคลั่งไปแล้วอะเนี่ยมันมีเรื่องสิบแปดบวกเข้ามาเกี่ยวข้องนี่นะเพราะฉะนั้นเก้าดาบลงไพ่ Energy Devil เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ยังไงเขาก็เลิกกับคุณไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่ดีและเขาก็รู้แล้วว่าการที่เขาพยายามที่จะตัดจบในวันนั้นเนี่ย มันทำใจไม่ได้หรอกแต่เขาอาจจะพยายามคือคนคนนี้อาจจะพยายามตัดจบกับคุณหลายครั้งแล้ว อาจจะพยายามตัดจบกับคุณหลายครั้งแล้วแต่สุดท้ายก็จบกับคุณไม่ได้เลิกกับคุณไม่ได้เนื่องจากว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับความผูกพันในอดีตชาติแสดงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นโอ้ภพชาติที่ผ่านมาแหละคุณอาจจะมีคำมั่นสัญญากันเห็นไหมเราจะตามหากันจนเจอในทุกภพทุกชาติเราจะไม่ตัดขาดออกจากกันนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในชาติไหนภพไหนเราจะต้องมาเจอมาเจอกันแต่คุณลืมต่อท้ายไปว่าการเจอกันในทุกๆครั้งในทุกๆทุกชาติต้องเจอกันแบบ ที่มาแบบถูกต้อง มาถูกที่ถูกเวลาแต่อันเนี้ยมันดันกลับมาเป็นแบบผิดที่ผิดเวลานิดนึงแสดงว่าคนคนนี้ตัดใจจากคุณไม่ได้ Devil นะเห็นไหม เขารู้สึกแย่มากนะเห็นไหมอาจารย์บอกแล้วว่าไพ่ไม่โกหก แรนดอมนี้บอกว่าการจบของเขาในครั้งนั้นเนี่ยมันมันทำให้เขารู้เลยว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันคืออะไร จริงๆเนี่ยคนคนนี้เนี่ยเขาคงรู้สึกกับคุณมานานแล้วแหละแต่เขาอาจจะมีความพยายามที่จะเลิกกับคุณเพราะว่าหนึ่งด้วยความที่เขาอาจจะไม่อยากทำผิดต่อคุณหรือผิดศีลธรรมหรือความผิดชอบชั่วดีหรือเขาอาจจะกลัวรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ถ้าจะรั้งคุณไว้มันก็มีความเจ็บปวดไม่ใช่ว่าแค่คุณเจ็บปวดนะเขาเองเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันแล้วเขาก็รู้ว่าการที่คุณสองคนผูกกันไว้แบบเนี้ยผูกพันธนาการไว้เนี้ยแต่มันเป็นดาบนะ มันคือความเจ็บปวดมันไม่ใช่ความรักแต่โอเคแหละมันอาจจะมีความรู้สึกรักแต่มันรักบวกด้วยความเจ็บปวดเพราะว่าในชีวิตจริงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะ มันก็ได้แค่นี้เพราะฉะนั้นห้าถ้วยเขาเสียดายคุณอยู่นะในความเป็นจริงแล้วในการที่เขาตัดสินใจจบกับความสัมพันธ์เนี้ยจันเชื่อนะคะว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะจบหรืออยากจะเลิก ไม่ได้มีเจตนา แต่มันมีไพ่ Devil ขึ้นอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วเนาะ พวกเราก็น่าจะรู้ว่าความสัมพันธ์เราเป็นยังไงนะ ห้าถ้วยเขาเสียใจนะกับสิ่งที่เขาได้พูดกับคุณไป เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำกับคุณในวันนั้นนะ The World เขาอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์อยากเริ่มต้น เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคุณมันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนที่อยู่ใน plan อนาคตของเขา แล้วก็คุณก็เป็นเหมือนโลกอีกใบหนึ่งที่ที่เขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจ แสดงว่าความสัมพันธ์นี้เน้นหนักไปในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะต้องมีใครมีเจ้าของแล้ว อือหือ จะต้องมีใครมีเจ้าของแล้ว น่าเด่นชัดที่สุดที่เห็นคือน่าจะเป็นเขา เขาน่าจะมีเจ้าของแล้ว แล้วเขาก็น่าจะเป็นคนที่ ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตโชกโชนคือผ่านการแต่งงานมาแล้วด้วยอ่ะ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้หย่า บางคนก็อาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ แล้วคนทางไกลนี้ชัดเจนมากนะคะ คนทางไกลชาวต่างชาติ อย่างที่อาจารย์บอกแหละว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะมาทำงานในประเทศไทยหรือคนไทยไปใช้ชีวิตต่างประเทศก็ได้ เขาอยากวนกลับมาอยากเริ่มต้นนะคะ อยากวนกลับมาอยากเริ่มต้น เพราะสิ่งหนึ่งเขาอยากจะบอกคุณนะ คือเขาตัดคุณออกจากชีวิตไม่ได้ เขาขาดคุณไม่ได้ เพราะเขารักแล้วก็หลงคุณ แล้วก็รู้สึกความสัมพันธ์นี้มันผูกพันกัน ผูกพันกันมาก แล้วเขาค่อนข้างคิดเรื่องคุณจริงจังมากอะเดออยากเดินทางมาหาด้วยซ้ำไปบางคนอะนะเก้าถ้วยคิดถึงคุณมาก แต่เขาก็รู้นะคะว่า ตัวเขาเองนะถึงแม้ว่าเขาจะโสดหรือไม่โสดหรือมีคู่เขาก็เป็นคนมีตัวเลือกเยอะนะ บอกเลยว่าคนคนนี้มีเสน่ห์ มีเสน่ห์มาก แต่เขาก็ไม่ได้ใช้เสน่ห์พร่ำเพรื่อกับใครนะ ถ้าไม่ได้ถูกใจหรือคิดว่าจะไม่คบจริงจังเขาก็ไม่ได้เป็นลงเล่นลึกความสัมพันธ์นั้นนะ เพราะฉะนั้นเก้าถ้วยจากคนที่เคยมีตัวเลือกเยอะ อาจารย์มั่นใจว่าเขาหันหลังจากตัวเลือกที่มีอยู่ หรือหันหลังจากความรู้สึกต่างๆที่มันอยู่ข้างหลังเขาอะ เขาอาจจะเคย เคยแบบบอกคุณว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะ เขาคิดกับคุณแค่เพื่อนนะ ไม่เกินนั้นไปกว่านี้ ไม่ได้คิดว่าคุณเป็น partner ของเขา แล้วความรู้สึกที่เขามีตอนนั้นน่ะ เขาอาจจะใช้คำพูดนี้กับคุณก็ได้ เพราะว่าเขาดูมีความมั่นใจในตัวเองนะ ตอนนั้นอาจารย์มั่นใจว่าเขาอาจจะดูมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป มองว่าตัวเขาก็ก็มีดีน่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเลิกกับคุณไป มันก็แค่เจ็บนิดๆ เดี๋ยวมันก็มันก็จบกันไป แต่ทำไมพลังงานของถ้วยเนี่ย มันยังอยู่ มันยังติดอยู่ภายในความรู้สึกของเขาอยู่ นะ เพราะฉะนั้นเขาเองเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงได้หลงไหล ได้คลั่งไคล้ ได้แบบรู้สึกอะไรกับคุณได้ขนาดเนี้ย ทั้งๆที่เขาเป็นคนบอกกับบอกให้คุณต้องจบนะ ห้าไม้เท้า ในความรู้สึกของเขาตอนนี้วุ่นวายสับสนมาก เขาทะเลาะกับตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้ทะเลาะกับ ความเป็นตัวเอง แล้วก็ทะเลาะกับตัวเองว่าความสัมพันธ์นี้มันคือความสัมพันธ์อะไร ทำไม ฉันเป็นคนบอกเลิกเขาไปเองนะ ฉันก็คิดว่าฉันจะตัดใจจากผู้หญิงคนนี้ได้ ตัดใจจากผู้ชายคนนี้ได้ แต่ทำไมสุดท้ายแล้ว ยิ่งตัดยิ่งรั้ง ยิ่งเจ็บ ยิ่งปวด ยิ่งทนทุกข์ทรมาน ยิ่งคิดถึงห่วงหาอาทรคลั่งไคล้หลงไหล บางคนอ่ะฝันถึงกันด้วย แล้วอาจารย์ก็มั่นใจว่าตัวเขาน่าจะฝันถึงคุณด้วยนะ ห้าไม้เท้าสับสนวุ่นวายปวดหัวนะคะ มีความเครียด มีความวิตกกังวล มาด้วยเก้าไม้เท้าเอามาด้วยหกไม้เท้า คุณรู้ไหมคะว่าหกไม้เท้ากับไพ่เก้าดาบเนี่ย ความหมายของคนที่พยายามที่จะตัดตัวเองจากจากเนี่ยความรู้สึกตรงเนี้ย เนี่ยเขาพยายามที่จะเอาเชือกที่มันผูกรั้งยึดติดกันไว้ตรงเนี้ยออกให้หมด เพราะอะไรหกไม้เท้าเขาต้องการที่จะเข้ามาเอาชนะใจคุณในทุกๆเรื่องแล้วเขาพร้อมนะคะพร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้แล้วก็พร้อมที่จะจริงจังในการ ยุติความรู้สึกเจ็บปวดของเขาและเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้า กลับมาหาคุณ พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เขารู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันอยู่ที่เขา ถ้าเขา working ความสัมพันธ์คู่กับคุณความสัมพันธ์มันชนะแน่นอนมันไปได้ถึงการแต่งงานแน่นอนมันไปได้ถึงการมีสถานะแน่นอน มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเพราะว่าคุณที่ผ่านมาคุณ working ความสัมพันธ์เต็มที่แล้ว ตัวเขาต่างหากที่เขาไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์เลย ชินอยู่กับการมีคนโน้นคนนี้มาพะเนาพะนอแต่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณแต่วันนี้คุณไม่ต้องทำอะไรค่ะพลังงานของไพ่หกไม้เท้าเขาจะเป็นคนเดินหน้าเดินเกมรุกเข้ามาหาคุณแน่นอนความสัมพันธ์นี้เขาจะเป็นฝ่ายรุกคุณเป็นฝ่ายรับพอ นะคะเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรไว้ให้กับเขา ในความปรารถนาความรักหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะกลับมาเชดเชยให้กับคุณความตั้งใจจริงเกิดขึ้นแล้วนะหกไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ ไพ่ Hierophant เขาจริงจังมากอะนะเขาจริงจังมากเลยนะคะตอนนี้อาจารย์มั่นใจว่าคนคนนี้จริงจังที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์กับคุณถึงแม้ว่าเขาจะรู้นะว่าไพ่ข้างบนมันเป็นไพ่เก้าดาบแต่เขาจะเป็นฝ่ายตัดเชือกนั้นออกไปเองคือตัดความรู้สึกเจ็บปวด แม้กระทั่งไม่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดอีกนะคะไพ่ Hierophant มาขยายมันเหมือนกับคนที่ไพ่ The Devil กับไพ่ Hierophant เนี่ยมาขยายลงกันโอ้ เป็นไพ่ที่ดีมากนะไพ่ Devil เป็นไพ่ใบแรก อะไรที่มันดูคลุมเครือ อาจารย์เชื่อว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะต้องมีตัวเลือกเยอะแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้เลือกคุณหรือเขาอาจจะมีการโกหกมีความเจ้าชู้มีความแบบ มีความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาบอกคุณไม่หมดนะ แล้วไพ่ Hierophant ขึ้น ขยายด้วยไพ่ Devil ต่อแต่นี้ไปความจริงจะถูกเปิดเผยอะไรก็ตามที่เขาเคยโกหกคน หรือเคยพูดไม่หมดเคยพูดไม่จบมันจะมีการเคลียร์ใจกันและความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะมีแต่เรื่องคำมั่นสัญญาที่มันเกิดขึ้นจากความจริงใจและพูดจริงไม่หลอกลวงไม่โกหก เขาจะไม่โกหกเขาจะไม่หลอกลวงคุณอีกต่อไปแล้วนะไพ่ Devil มาขยายไพ่ Hierophant ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคู่กันอะไรก็ตามที่มันเคยโกหกหลอกลวงปิดบังซ่อนเร้นมันจะมีความชัดเจนมันจะมีการเปิดเผยแต่มันเป็นการเปิดเผยในทิศทางที่ดีนะ มีโอกาสได้แต่งงานด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์หรือบางความสัมพันธ์คุณอาจจะมีโอกาสได้เข้าไปในศาสนาวัฒนธรรมของคนคนนี้ก็ได้นะคะอุ้ย Judgment คุณได้รับโอกาสนี้แน่นอนและความสัมพันธ์นี้คุณรู้ไหมคะว่า คนคนนี้ต้องการบอกให้โลกรู้อะเหมือนคนต้องการป่าวประกาศให้โลกใบนี้ได้รับรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันคืออะไร แล้วเขาต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้กับคุณโดยที่เขาอาจจะบอกครอบครัวเขา สังคมของเขา สังคมในโซเชียลของเขาประกาศความสัมพันธ์หรือบางคนก็อาจจะมีการโพสต์รูปคุณลงในโซเชียลเลย ประกาศศักดาเลยว่าคนนี้คือแฟนนะ คนนี้คือคนที่รักนะ อะไรเงี้ยมีแฟนแล้วนะ ไม่โสดแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย judgment นะ แล้วก็เป็นเรื่องของพลังงานห้าถ้วยมาขยาย judgment นั่นหมายถึงว่า เขาคิดมากคิดหนักเขาอยากได้โอกาสในการกลับมา แล้วอาจารย์ก็มั่น การที่มีไพ่ Hierophant ขึ้นอย่างเงี้ยหมายถึงว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะมีความชัดเจน ความสัมพันธ์นี้มาจากการขอพรมาจากการทำบุญจากฝั่งคุณนะ คุณอาจจะมีการขอพรคุณอาจจะมีการ ไม่ใช่สิมันน่าจะเป็นฝั่งเขา น่าจะเป็นฝั่งเขามากกว่านะคะที่เขาพยายามทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการไปร้องขอไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมูไปหาสายมูไปหาเกจิอาจารย์หรือไปขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไปได้และดูจากหน้าไพ่อาจารย์มั่นใจว่าเขาไปขอพรเรื่องคุณนะ Judgment เนี่ยเขาไปขอพรเรื่องคุณเพราะว่าสองเหรียญคือเขาวนกลับมาในความสัมพันธ์แล้วแต่คุณอาจจะยังไม่ไม่ได้ให้โอกาสเขา จนเขารู้สึกว่าการเข้าหาคุณมันอาจจะยากเพราะฉะนั้นขอตัวช่วยตัวช่วยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสายมูองค์เทพอะไรก็ตามที่เขาบูชาเคารพนับถืออยู่หรือแม้กระทั่งการที่เขาอาจจะไปหาเกจิอาจารย์ที่เขาเคารพนับถืออยู่แล้วขอคำปรึกษาว่าจะทำยังไง Judgment เขาอยากได้โอกาสในการกลับมาแล้วอาจารย์ก็เชื่อว่าโอกาสเนี้ย คุณก็น่าจะให้โอกาสเขานะ ไม่สิ เก้าไม้เท้า อืม บางคนนะคะฝั่งคุณน่ะ Judgment มาขยายเก้าไม้เท้า บางคนคุณยังไม่ได้ให้โอกาสเขานะ บางคนนะบางคนบางคนเท่านั้นเห็นพลังงานนิดหน่อยบางคนคุณยังไม่ให้โอกาสเขาที่จะเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับคุณ เพราะว่าบางคนคุณอาจจะ The World เนาะคุณอาจจะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปแล้วบางคนอาจจะ move ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศมันจะเริ่มต้นกันได้ยังไงในเมื่ออยู่คนละที่ไปแล้วอะไม่ได้อยู่ในเมืองไทยหรือไม่ได้อยู่ในเมืองนั้นแล้วอะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เริ่มต้นกับเขาในบางคนคือ ไม่ได้เริ่มต้นเพราะว่าไม่ใช่ว่าคุณไม่ต้องการเขานะแต่มันมีเหตุผลบางประการที่คุณคิดว่ามันเริ่มต้นกันไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์เขาอยู่ประเทศไทยหนูอยู่ต่างประเทศแล้วเพราะคุณตัดสินใจ move ย้ายถิ่นฐานแล้วหรือบางคนคุณอยู่ในประเทศเดียวกันแต่คุณย้ายรัฐย้ายที่ย้ายที่อยู่ไปแล้วอะเป็นไปได้แล้วก็ ดูจากหน้าไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยอาจารย์มั่นใจว่าถึงแม้ว่าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็ยังจะบอกว่ายังไม่ได้แบบ ปฏิปต่อเขาแบบรวดเร็วนะคุณยังไม่เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคือยังยังมีระยะห่างกันอยู่คือคุณอาจจะให้เขาเป็นแค่ขยักของมิตรภาพ เป็นแค่คนคุยอยู่ในลักษณะของรูปแบบเพื่อนอยู่เนี่ยเห็นไหมก้าวไม้เท้าคุณคุณยังปกป้องตัวเองอยู่นะคุณบางคนยังไม่ได้ให้โอกาสเอาง่ายๆคือบางคนยังไม่ได้ให้โอกาสนะคะ อ่ะขอไพ่ ใต้สำรับสิ ไพ่ใต้สำรับคือ แปดเหรียญอ้อเจ็ดเหรียญ ถึงคุณจะ ถึงคุณจะไม่ให้โอกาสเขานะ แต่เจ็ดเหรียญอาจารย์ก็มองว่าเขาก็จะทำทุกอย่างแหละเพื่อเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี้ย เจ็ดเหรียญน่ะ เนี่ย ถึงคุณจะไม่ให้โอกาสเขานะ เนี่ย อ่ะ เปิดดูเลย สองนะเห็นไหม ถึงคุณจะไม่ให้โอกาสเขา แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับคุณอยู่ดี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอาจารย์มั่นใจว่าสองเหรียญเขามีลูกล่อลูกชนเข้าหาคุณได้แน่ เขามีวิธี อาจารย์บอกเลยว่าเขามีวิธี เพราะฉะนั้นไพ่ของ Eight of Swords กับไพ่เจ็ดเหรียญเขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับคุณ เพราะว่าเขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณ ต้องการปลูกต้นรัก ต้องการกลับมาเอาใจใส่ความสัมพันธ์ที่มันเคยแบบเหี่ยวเฉาไป มันก็แค่มาเติมปุ๋ยเติมน้ำให้รดน้ำพรวนดินเดี๋ยวมันก็งอกเงยเป็นต้นเป็นใบเป็นกิ่งเป็นดอกเป็นผลออกไปอ่ะ การตัดสินใจเกิดขึ้นนะไพ่สองใบนี้นะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้สำหรับแรนดอมในวันนี้นะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน พระพิฆเนศมีคำแนะนำอะไรสำหรับเรา We can try We can do it การเปิดเผย อืม มันมีไพ่ของการเปิดเผยอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาเจอแรนดอมนี้ อะไรก็ตามที่มันไม่ได้รับการเปิดเผย มันไม่ได้รับข้อมูลหรือมันไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์อะความสัมพันธ์นี้แสดงว่าถูกปิดบังซ่อนเร้นมาตลอด ครั้งนี้แหละ พระองค์ท่านอยากจะบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาส ที่เขาจะได้เปิดเผยตัวตนความสัมพันธ์นี้ เปิดเผยความสัมพันธ์นี้กับบุคคลในสังคมของเขา แล้วก็สังคมของคุณด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยนะ สมหวังสักทีเด้อ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับแรนดอมในวันนี้นะคะ อาจารย์ฝากไว้ด้วย บ๊ายบาย